สวัสดีค่ะ สัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ สัตว์เลี้ยงแบบบ้านนอกบ้านนอกวันนี้มาพามาดูกรงของแกสบี้แบบง่ายๆนะคะ การทำกรงแบบง่ายๆนะคะ อันนี้จะทำจากพลาสติกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของตัวผู้นะคะ พอดีจะแยก เป็นช่องละ1ตัว1ตัวนะคะ เพราะว่าเธอก็จะกัดกัน <laughs> ก็เลยต้องแยกนะคะ การทำกรงนะคะ เอาพลาสติกนี่ค่ะ ที่เป็นร่องแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาไม่กัดนะคะ ก็คือถ้าอยู่ที่นี่จะทำเป็นเปิดข้างบนนะคะ แล้วก็จะยกขึ้นจากพื้นนะคะ เพราะว่า ใช้พลาสติกตัวนี้นะคะ เขาก็จะอึจะเยี่ยวก็คือลงไปตรงพื้นเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านนอก <laughs> ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็กรงก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะคะ อยู่ไกลบ้านมากเลยนะคะ ก็คือเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเราจะไม่ได้กลิ่นแน่นอน การปล่อยคืออิสระเสรีนะคะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดโดยการเอา อึของเขาไปใส่นู่นนะคะ ต้นกล้วย ต้นแก้วมังกร <laughs> นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของกรงของบ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกจริง <laughs> ดูลักษณะขวด ที่ใส่อาหาร <laughs> ขวดโค้กค่ะ บ้านนอกจริงไหม จริงของแท้เลยนะคะ เอาวัสดุที่ทำหาได้ตามธรรมชาตินะคะ การเลี้ยงง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นเพศผู้นะจ๊ะ แยกกัน มีอยู่4ตัว 1 2 3 แล้วก็4 อีกตัวหนึ่งก็คือไปผสมพันธุ์อยู่นะคะ ก็คือเลือกพ่อพันธุ์ได้เลย ถ้าเอาไว้ใกล้กันเธอก็จะแหนกันนะคะ <laughs> นะคะ แกสบี้ตัวผู้อันนี้3เดือนนะคะ เขาจับหนูทุกวันนะลูก <laughs> ไหนๆโชว์หน่อยลูก โชว์รูปหุ่นหน่อยครับ อันนี้เป็นผู้ชายครับผมนะครับ แกสบี้ผู้ชาย อันนี้3เดือนนะคะ เล็กสุดเลย เดินไป เอ้า ตกลงไปแล้ว ถ้าอยู่ใกล้กันเราก็จะกัดกัน ต้องเอาออก <laughs> แล้วก็เขาก็จะนึกว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาจะขี่หลังกันอ่ะ <laughs> ไฟแรงมากนะคะ อันนี้จะเป็นของผู้ชายนะคะ อันนี้ก็คือทำกั้นนะคะ กั้นเวลาฝนตกอะไรก็คือเอา อันนี้ลงไปกั้นไว้นะคะ ก็คือบ้านนอกจริง <laughs> ตามงบประมาณเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องได้เสียอะไรมากมายนะคะ เราแค่ซื้อที่ตรงนี้มา มันมีดีตรงที่ว่า สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็อึเขาก็ไม่อับไม่ชื้นนะคะ อยู่ข้างล่างเลยนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีไอเดียก็ลองเอาแบบนี้ไปใช้ดูนะคะ อันนี้จะใช้โครงเหล็กนะคะ เราจะใช้ไม้ผงไม้ไผ่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกความถนัดนะคะ แล้วแต่วัสดุที่เรามีนะคะ แต่ว่าอันนี้ช่วยให้น้องปลอดโปร่งดี แล้วก็ได้รับแดดนิดหน่อยช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ ก็คือแป๊บเดียวแป๊บเดียวเขาก็จะไม่ร้อนมากนะคะ โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากดูกรงแบบง่ายๆนะคะ <laughs> ช่องพอดีตัวค่ะ ช่องนี้ตัวนึงนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เปิดช่องใหม่นะคะ ถ้าสนใจเรื่องของแกสบี้เรื่องของกระต่ายนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จะมีอะไรที่สามารถแนะนำได้ก็จะแนะนำยินดีอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ แล้วก็สามารถเอาลูกเขาไปขายได้ เมื่อวานก็ขายไป2ตัวนะคะ เขาเอารับไปคู่หนึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นฟาร์มใหญ่นะคะ เป็นเลี้ยงแบบชอบ แล้วก็ ความน่ารักของเขา แล้วก็เลี้ยงแบบ ชอบ ชื่นชอบนะคะ ไม่ได้ว่าเลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่โตมโหฬารอะไรนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ อันนั้นจะเป็นตัวน้อย แล้วก็ สาวๆนะคะ อันนี้จะเป็นผู้ชายนะคะ ดูได้นะคะ วิธีทำกรงแบบง่ายๆจ้ะ ทำง่ายเราด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็ไม่กัดนะคะ พลาสติกแบบนี้นะคะ น้องไม่กัดนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ